Can you kiss me kiss me ให้ฉันได้รับรู้สักทีขอเธออย่าเก็บไว้ช่วยเปิดออกได้ไหม Then you can just kiss me kiss me ขอเธออย่าเก็บไว้ช่วยเปิดออกได้ไหมให้รู้สักที
Fit check วันนี้นะคะเรา fit check กันนะคะนี่เริ่ม
เสื้อแม่กระโปรงฉันสูทแม่ ไป
เสื้อฉัน
ใช่เหรอ
อ๋อชื่อพูดไม่ได้นี่หว่า
พูดไม่ได้เห็นไหมเน็ตเป็นเหมือนกัน
เสื้อฉัน สร้อยเพื่อนให้ แล้วก็กางเกงเกาหลีถุงเท้าไม่รู้
Come on that's FEAT อุ้ย
อย่าร้องทำไมไม่หัด
ร้องเพลงวงตัวเองบ้างฮะติดลิขสิทธิ์เขาไม่ให้ร้องในไลฟ์
ตื้อเออ <laughs> ใช่เหรอ
เธออย่าเพิ่งเข้าใจ
เฮ้ย
โอ๊ยขอโทษ
คือเพลงตัวเองอะ
คำอะไรเอ่ย เป็นเรื่องตลกอะ
คือคนรู้ไหมว่าตอนเนี้ยเรายืนไลฟ์อยู่นะ คือเราไม่ได้นั่งไลฟ์นะ เข้าใจไหม Baby can you show me how you feel
ทำทรง
ฟังเพลงผ่านเสียงวิทยุคืนเปิดเพลงรักโห ทะเลสีดำ
ต้องเอาไอ้นี่ปิดอุ้ยเจ็บอ่ะ
ไม่มีแสงไฟ
แล้วถ้าปิดหมดควันจันทร์แล้วแม่โทรมา
ทำให้ฉันกลัว
เขาแบกกีตาร์กันไง
จะกลัวหรือไม่
เนี่ยเขาแบกกันไงวะ
ได้ยินเสียงเธอ
เออ
กลัวอะไร เอ เอ เอ
น่ารัก
ไม่ อืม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 
คุงเป็ดรู้จักคุงเป็ดปะ เคยดูซักซีดไหม
ฮะ
เคยดูซักซีดปะ
ไม่เคยค่ะ
จริงเหรอไม่เคยดูซักซีดหรอ
ไม่รู้
ก็เพลงนี้ที่ได้ฟังนะฉันไม่ได้แต่งเธอรู้ไหมรู้จักปะ ไม่ต้องอ่านหรอกนะคนดีโห รู้หรือเปล่า รู้จักปะเนี่ย
ไม่รู้
ซักซีดไงซักซีดหวยขั้นเทพ
เรามาจะพูดแบบ
โตไปฉันจะเป็น someone ของเธอ someday
เฮ้ย เราได้ เอามาร้องร้อง
ทำไมไม่สิบอก
ตัวมันจะเป็น
ก็เพราะฉันเป็นคนไม่
คุยไม่เป็น
อยากจะไปก็ไปไม่ได้
ไป ไม่ได้ เฮ้ย
ลองดูเพลงที่ไม่ใช่ เออจริง
เฮ้ยเบื่อ
อันนี้คือแก๊งอะไรสมาคมผู้ปกครองแบบ เวอร์ชัน อะไร เวอร์ชัน
นี่ roommate นะคะ นี่ roommate เก่า
405 405ป่ะใช่
ไม่รู้404ด้วยซ้ำ
40เอาเหรอ
เฮ้ย ไม่ใช่ เอ้ย 405ได้คำต้องเชื่อมกันไหม
405 ได้ เอาเร็วๆ
เริ่มเลย มือถือ
iPad
เฮ้ยมันก็พูดชื่อแบรนด์ไม่ได้อะสิ
แล้วมึงอะไรอ่ะ ตะกี้เธอพูดมึง ตะกี้เธอพูดมึง
ใช่เหรอ
เออ
พูดตอนไหน
ตะเกีย
ใช่หรอไม่ใช่ เอาเหรอขอโทษค่ะ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เอาใหม่เอาใหม่มือถือเอ้ยไม่แล้วข้าพูดว่าแล้วมันไม่ข้าพูดว่าแล้วมันจะพูดชื่อแบรนด์ไม่ได้สิ
ก็มันเหมือน มันไม่เหมือนมันอะไม่เป็นไร
ทุกคนไม่ได้พูดนะพูดว่ามันด้วยซ้ำ
เอาใหม่เอาใหม่ ใครไม่ได้พูดหนูเข้าใจผิดหนูฟังผิด
<laughs> หรือพูดวะ
ไม่รู้เอาใหม่มาเร็ว
เอ้าพูดเหรอเออพูด
ๆเต็มเต็มเนอะเอามาเหอะทำเหอะ
sorry เราร้องทีละคนไหมทีละท่อนไหมทีละคำปะ
ทีละเอ๊ะ เฮ้ยข้ามีแพ็คไม่มีด้วยซ้ำ
หนึ่งสองสาม
สองเพลงอะไรเพลงอะไรเพลงอะไร
มองมาที่ฉัน
ได้หนึ่งสองสาม
มา มองที่
มา ฉัน
สัก
หน่อยไหม
ได้ ปล่อย
ให้
ฉัน
นั้น
ได้โอ้โหน้องปล่อยให้ฉันได้เช็ด
นะ เออนั่นแหละปล่อยให้ฉันได้
ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว
เพลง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 
Kiss me ไง
ช่วงนี้เราร้องเพลงอะไรเร็วเร็วเพลงอะไรที่ทุกคนคอมเมนต์คอมเมนต์
ต้อง
มี
อายผิด
พลาดตรงไหน
ไม่ใจ
เขา เลยครั้ง
สัก ไอ
ที่
เขา
ทำ
ฉัน
นั้น
ก็
ทำ
มือเอ้ยโมเน่
ทำแต่มันไม่เคย
มันไม่แบบ จังหวะอะจังหวะอะน้องจริง
เปลี่ยนเพลงเปลี่ยนเพลงเอาเพลงที่เราแบบเอาเพลงที่เราเชี่ยวชาญดิ
ไม่ต้องร้องแล้ว ไม่ต้องร้องแล้ว
เพลงที่เราเชี่ยวชาญอ่ะไหนลองคิดมีอ่ะหนึ่งสองสาม
เบแคนเอ้ยมันช้า
B U อ่ะหนึ่งสองสาม B ไอ้หยุดอะไรเอาดิเร็วเร็ว
เบ เบ
B U
แคน kiss
V
kiss
V
ให้
ฉัน
ฉัน
ได้
รับ
รู้
สัก
ที
ความรู้สึก
รู้ ใน แล้วเนี่ย ถึงเวลาก็ไม่เล่นเร็วในอะไร
หัวใจ
ใจ
ที่มี
โอ้ยเอาเหมาหัวลองหัว
ใจ
หัวลองหัว
หัว
ใจ
ที่
มี
พออยากไว้
เธอเก็บ ช่วย
เปิด
ออก
ได้
ไหม
เย่
เธอ
เจอเหมือน
คิด ฉัน
เลย
เปล่า
ว่า
ว่า
ฉัน
เอง
จะ
คิด
คน
เดียว
สนุกไหม
เร็ว เร็ว
มาแล้ว
เพลงช้ามันไม่มันป่ะขอเพลงเร็วขอเพลง้เร็วเป็นแบบเนี้ยค่ะ
เอ ย ตึ๊ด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  ตึ๊ด
Are you a good boy?
อย่าร้องเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์
โอ๊ยทำอะไรได้บ้างในอะไรเนี่ยถ้ามีใจทำไมไม่จีบ
ไม่จีบ
เธอนั้นเธอจะต้องไม่จีบแต่เป็นแบบ
ถ้ามีใจทำไมไม่จีบ
ทำไมไม่จีบเออทำดีดีจีบ
จิ
ยากมากอ่ะนี่มีท่านี้ด้วยเห็น
ถ้ามีใจทำไมไม่จีบดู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 
อะไร is magnetic
ใจ
you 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 you
โดเรมีฟาโซฟามีเรโด
ตึงตึง
โดเรมีฟาโซฟามีเรโด
โดเรมีฟาซอฟามีเรโด ตึงตึง
อุ้ยน่ารักจังเลย
พี่ฮุกสอนมา เป็นของเธอนะ
ไม่ไปแล้วเหรอ
พี่ฮุกสอน
อืมอืมอืม
ไม่ว่าเออว่า
อย่าร้องอย่าร้อง เฮ้ยเต้นเก่งจังครับ
เก่งมากเก่งเหรอ ถ้ามีใจ
ใจทำไมไม่จีบ เอ้ยใช่เหรอ ไม่ข้างนี้
ไม่จีบ
ถ้ามีใจทำไมไม่จีบเออถ้ามีใจทำไมไม่จีบโอเคต่อ
จีบ ไม่จีบเออ
อ๋อนี่
ถ้าใจเธอต้อง อ๋อรีบจีบ
รีบจีบ
เออ
รีบจีบ
เวลา
อุ้ย
ช้ามันช้าช้าเกินไปไม่รู้หรือไงบอก
ชัวร์
ไม่ชัวร์
ไม่มันคนละข้าง อ๋อ มันจะช้าเกินไป ได้แล้วได้แล้วทุกคนเราจะอัด TikTok กันนะคะ นี่คือเบื้องหลัง การอัด TikTok
ตอนนี้รับรองทันทุกเทศกาล ถ้ามีใจทำไมไม่จีบถ้าโดนใจเธอต้องรีบจีบไม่ต้องกลัวเสียเวลามันจะช้าเกินไปรู้หรือไงมีใจทำไมไม่จีบขอได้ไหมให้เธอรีบจีบเธอไม่ต้องมาลีลา ถ้าจีบช้าไม่ทัน
เย้ จบ บ๊ายบายทุกคนเจอกัน เดือนหน้า
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา
รวมถึง Exclusive Content กับ VR
และยังมี theater ด้วยนะคะ โหลดเลย I am 48 Application.